ในช่วงจากนี้ไปนะคะก็มีดาวใหญ่ขยับย้ายนะโดยเฉพาะดาวเสาร์นะคะที่ย้าย สิบสาม กุมภาพันธ์ชาวตุลก็จะมีโครงสร้างดวงดาวที่ไม่เหมือนเดิมการตีความจากดวงดาวนะคะสี่อย่างจากนี้ที่จะเกิดขึ้นกับชาวตุลแบบไม่ขาดมีเรื่องใดบ้างไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องดวงดาวมาเล่าให้ฟังฝากกดติดตามไว้นะคะชาวตุลนะคะจะมีดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุนะคะเกี่ยวข้องกับบ้านช่องครัวเรือนสินทรัพย์เข้าสู่ภพเรือนอรินะในช่วง สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปและอยู่ค่อนข้างนานนะคะนอกจากนี้ดาวอื่นๆที่เป็นดาวหลักๆนะคะก็จะมีดาวมฤตยูในภพเรือนมรณะดาวพฤหัสในภพเรือนสุภะนะคะและดาวราหูในภพเรือนปุตตะนะเรียกว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ดวงดาวในส่วนหนึ่งด้วยสำหรับในเรื่องแรกนะคะดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะเป็นเรือนของดาวศุกร์นะซึ่งชาวตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวด้วยนะคะถือว่ามีความสำคัญเพราะว่าดาวมฤตยูไปอยู่ในภพเรือนเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องต่างประเทศเรื่องการจบลงนะหรือแม้แต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของชาวตุลด้วยดังนั้นดาวมฤตยูอยู่อีกหลายปีนะคะชีวิตของชาวตุลก็มีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปเกิดขึ้นนะหรือบางท่านเป็นเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงเชิงกระทันหันได้นะคะดาวมฤตยูในภพเรือนนี้นะคะก็มักทำลายเรื่องราวเก่าๆอะไรที่ทำมาเนิ่นนานเข้าสู่รูปแบบใหม่ๆนอกจากนี้นะคะก็เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกสินทรัพย์นะคะสิ่งที่เกิดการจบจากการแปรสภาพแปรรูปต่างๆเรื่องสิ่งลี้ลับนะคะหรือแม้แต่เรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษาสำหรับชาวตุลถือว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องเชิงลบอย่างเดียวมันก็เป็นเรื่องราวการจบลงของปัญหาภาระหรือเริ่มใหม่ในเรื่องราวบางอย่างได้อาทิเช่นนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นของชาวตุลที่จะตัดสินใจเลิกทำอาชีพที่ทำมานานหรือตัดขาดจากนิสัยบางอย่างที่เราทำซ้ำอยู่บ่อยๆทำให้เกิดความไม่เจริญก้าวหน้าเรียกว่ามันเกิดการตื่นรู้นะคะปิดจบบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้หรือเกิดการตัดสินใจครั้งสำคัญเป็นเรื่องราวความลึกลับของดวงดาวนี้ด้วยเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวที่ควบคุมค่อนข้างยากนะคะมีความผันผวนสูงดังนั้นเป็นได้ที่อยู่ๆก็จะมีเหตุให้สนใจเรื่องราวบางอย่างแบบลงลึกโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะบางท่านจะใส่ใจเรื่องสุขภาพเกี่ยวข้องกับ ยูกยาหาหมอนะอันเนื่องมาจากคนใกล้ตัวมากขึ้นนะคะไปสนใจเรื่องของการได้รับผลประโยชน์นะเช่นลาภผลจากการจบลงนะคะบางท่านได้รับมรดกก้อนใหญ่เกี่ยวข้องกับการรื้อฟื้นสินทรัพย์เก่าๆนะหรือแม้แต่เอาสิ่งเก่าสิ่งเดิมมาแปรรูปแปรสภาพเพื่อหาผลประโยชน์ได้เงินแปลกๆที่เป็นโชคลาภนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินประกันมรดกการรับช่วงธุรกิจกงสีหรือแม้แต่เรื่องราวเอาของเก่ากลับมาทำใหม่การเปลี่ยนแปลงสภาวะตัวตนนะคะไม่ว่าจะบทบาทใหม่ๆก็ได้จบลงกับเรื่องราวเดิมๆนะไปเริ่มต้นในที่ใหม่หรือว่าได้รับบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะหรือไปอยู่ในสายงานใหม่ๆก็เป็นได้เช่นกันอย่างไรก็ตามนะคะดาวมฤตยูก็ทำให้ชีวิตประจำวันการงานนะคะมันก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดบางอย่างก็จะเป็นช่วงที่ปรับตามกฎเกณฑ์กฎระเบียบที่ออกมาใหม่นะคะพอเราปรับตัวได้ลงตัวเดี๋ยวมันก็มีเรื่องมาให้เราปรับปรุงอีกนะเรียกว่ามันเป็นความผันผวนที่จะมีมาไม่ขาดนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นดาวเสาร์ที่โคจรย้ายสิบสามกุมภาพันธ์โดยดาวเสาร์ก็เป็นเรื่องราวของ บ้านที่ดินครอบครัวรถยนต์ภารกิจต่างๆนะคะอันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องครัวเรือนไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะดังนั้นก็เป็นได้ในเชิงระยะยาวนะช่วงนี้จะเป็นได้ที่เราจะสัมพันธ์กับภารกิจครัวเรือนมากขึ้นนะคะเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยนะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจซ่อมแซมอะไรบางอย่างที่เราผัดผ่อนมานานนะคะเป็นจังหวะกับการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่พอดีเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของชาวตุลจะสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้อย่างไรก็ตามมันเป็นความหมายถึงภาระด้านอื่นๆได้เหมือนกันบางท่านมีเหตุอยู่ห่างไกลครอบครัวนะคะแต่ก็รับบทบาทในการสนับสนุนการเงินนะเรียกว่ามีภาระไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านครอบครัวเป็นความหมายความเครียดก็ได้หรือว่าสิ่งที่เราวิตกกังวลอันเกี่ยวเนื่องกับสินทรัพย์นะบางท่านบ่งบอกถึงเรื่องปัญหายืดเยื้อนะคะ มีเรื่องราวความไม่ลงตัวบางอย่างเกี่ยวกับสินทรัพย์ก็ได้ทำให้มันก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปนะหรือว่ามีภารกิจบางอย่างที่ต้องทำสม่ำเสมอโดยเกี่ยวข้องกับครอบครัวเป็นหลักอย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นดาวแห่งความมั่นคงซึ่งเกิดจากความอดทนนะคะและบางอย่างก็คืบหน้าไปอย่างช้าๆดังนั้นเป็นความหมายที่ดีสำหรับคนที่ก่อร่างสร้างตัวนะคะกำลังจะซื้อข้าวของชิ้นใหญ่ก็บ่งบอกถึงการที่เราจะต้องผ่อนชำระมันยาวๆนะคะดูแลมันในเชิงระยะยาวมากขึ้นหรือมีแพลนจะตั้งหลักตั้งฐานบางอย่างก็ทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงเหน็ดเหนื่อยจัดการจัดแจงนะเรียกว่าดาวเสาร์ก็มอบความจริงจังมากขึ้นให้กับชีวิตของชาวตุลในเรื่องดังกล่าวดาวเสาร์อยู่ตรงข้ามกับภพเรือนวินาศนะคะอันบ่งบอกถึงความรั่วไหลการใช้จ่ายนะซึ่งในช่วงนี้ไปนะคะก็จะใช้เงินไปกับเรื่องนี้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ก็ได้นะคะเลือกสวนไร่นาหรือกำลังจะลงทุนอะไรใหญ่ๆชีวิตนะคะก็หนีไม่พ้นเรื่องราวเหล่านี้นะที่จะมีมาไม่ขาดนะคะเป็นโจทย์ที่เราต้องแก้ไขเกี่ยวข้องกับเรื่องราวครอบครัวสินทรัพย์นะอย่างไรก็ตามจะมาซึ่งความมั่นคงค่อยเป็นค่อยไปบางท่านก็ค่อยๆริเริ่มเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวได้ในช่วงนี้เป็นต้นไปสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวราหูมีกำลังเสถียรเป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนปุตตะนะคะบ่งบอกถึงเรื่องราวสิ่งใหม่ที่อยากจะทำนะคะอยากจะปรับเปลี่ยนสิ่งเก่าไปสู่เรื่องใหม่ในขณะเดียวกันจะมีโชคจากการเสี่ยงที่ถูกจังหวะนี้ถือว่าภพเรือนปุตตะนะคะเป็นเรื่องราวความหวังบุตรบริวารการริเริ่มความสุขและโชคลาภภพเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นความหมายเชิงบวกนะคะไอเดียใหม่ๆของชาวตุลนะก็คือจะสร้างสรรค์เงินทองได้ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนะคะคิดอ่านอะไรที่แตกต่างหรือบางครั้งเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีความทันสมัยซึ่งนำมาเกี่ยวข้องกับการหาเงินก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีเพราะราหูก็มักจะนำพาโชคลาภเหมือนลมพัดมาเป็นระยะให้สำหรับชาวตุลในอีกใจหนึ่งของชาวตุลนะคะก็อยากจะฉีกกฎเกณฑ์เดิมๆอยากจะปรับเปลี่ยนตัวตนนะหรือแม้แต่การลงทุนอะไรใหม่ๆชีวิตนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้อยู่เสมอนะไม่ว่าจะเป็นการคิดอ่านการประมูลแข่งขันนะคะอยู่ในแวดวงที่ต้อง แข่งขันกันด้วยฝีมือความสามารถนะทำให้ชาวตุลก็จะหาเงินได้จากเรื่องเหล่านี้ได้สม่ำเสมอนะคะนอกจากนี้ความลึกลับของดาวราหูก็คือชีวิตมักดึงดูดเรื่องของคนต่างวัยมาเกี่ยวข้องอยู่เรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเด็กรุ่นน้องนะคะบางท่านก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะห้อมล้อมไปด้วยเรื่องคนเหล่านี้ยังหมายถึงการทำงานในแวดวงเยาวชนเด็กนะคะหรือว่าการศึกษาต่างๆก็ได้เรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวตุลสัมพันธ์กับเรื่องราวเหล่านี้ไปจนถึงประมาณปลายปีเพราะดาวราหูให้คุณประโยชน์ในภพเรือนนี้เป็นบางจังหวะนะคะที่มีลาภลอยเกิดขึ้นนะอันนี้มันก็ต้องดูดาวแวดล้อมด้วยนะคะอย่างไรก็ตามราหูมักจะนำพาเรื่องของโชคเฮงมาให้ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะบางครั้งได้เงินฟลุกๆจากการตัดสินใจแบบรวดเร็วบางท่านเนี่ยวิเคราะห์เรื่องราวทางโลกทางตลาดทางการลงทุนได้อย่างดีนะทำให้สามารถหยิบฉวยเงินในอากาศมาได้บางท่านงานการไม่ค่อยคืบหน้านะแต่ได้โชคดีในเรื่องอื่นๆนะคะมาทดแทนเรียกว่าอ่าพอเรามีภาระบุตรหลานบริวารต้องใช้เงินบางทีมันก็จะมีช่องทางเอามาให้ใช้จ่ายได้ทันเวลาพอดีนะเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แปลกๆของดวงดาวสำหรับในส่วนสุดท้ายนะคะเป็นความเปลี่ยนแปลงเชิงวาสนาปัจจุบันนะคะดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนสุภะด้วยมาตรฐานที่อ่อนแรงนะคะแล้วก็ยังมีความวิปริตด้วยทำให้ชีวิตของชาวตุลก็จะมีความก้าวหน้าในแบบที่ไม่ค่อยสุดไปทางใดทางหนึ่งเพราะว่ามีดาวกำลังผวนอยู่ในภพเรือนความก้าวหน้านะคะนั้นหลายสิ่งหยิบจับทำอยู่นะคะมันก็จะมีอุปสรรคบ้างนะคะบางครั้งมันได้รับการเกื้อหนุนแบบไม่ค่อยเต็มที่พึ่งพาใครก็มักจะได้กระท่อนกระแท่นนะเรียกว่าชาวตุลจะมีดาวพฤหัสที่เหมือนพึ่งพาไม่ได้ช่วงนี้นะคะการงานชื่อเสียงถูกบดบังนะคะมีคนมาขัดแย้งขัดขาเชิงสังคมซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะมันก็จะดีขึ้นตามกำลังดาวพฤหัสในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมโดยดาวพฤหัสจะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการงานภารกิจหน้าที่ด้วยกำลังแรงเป็นมหาอุดดังนั้นหากเราใช้เหตุผลทางดวงดาวนะคะชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงในช่วงครึ่งปีหลังนั่นเองนะก็คือดาวพฤหัสเมื่อเป็นมหาอุดก็คือกำลังแรงสูงในภพเรือนการงานนะดังนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะทำดีไม่ค่อยได้ดีนะคะเจ้านายไม่ค่อยเห็นคุณค่าหรือว่าตัวช่วยไม่ค่อยมีบางจังหวะเนี่ยทำให้เรื่องงานการก็ผันผวนในช่วงครึ่งหลังไปนะคะก็คือหลังพฤษภาคมไปดาวพฤหัสมาให้คุณประโยชน์ ก็มีชื่อเสียงทางการงานเกิดขึ้นได้นะก็เกิดความนิยมในคนหมู่มากนะหรือโด่งดังนั่นเองหรือบางครั้งก็เกิดเรื่องของความสำเร็จเชิงการงานแบบก้าวกระโดดนะเพราะว่ากำลังของดวงดาวเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงโดยภาพรวมนะคะถือว่าชีวิตของชาวตุลกำลังเกี่ยวข้องกับเรื่องราวการปรับเปลี่ยนไปสู่เรื่องราวที่ดีขึ้นในหลายอย่างนะคะแต่ก็ต้องผ่านเรื่องความอดทนการแบกรับรวมทั้งจุดเริ่มต้นในการตั้งหลักตั้งฐานที่จะเริ่มต้นเมื่อดาวเสาร์ย้ายนะคะอย่างไรก็ตามโชคลาภเหมือนลมพัดผ่านมามีมาเป็นระยะสำหรับดาวราหูที่ยังคงให้คุณประโยชน์ชีวิตของชาวตุลนะคะสัมพันธ์กับคำว่ามรณะแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นความหมายหนึ่งของตัวตนนะคะดังนั้นหลายอย่างที่เข้ามาบางครั้งมันไม่ค่อย ยั่งยืนถาวรนะคะอะไรที่เป็นโชคลาภโชคดีให้รีบหยิบฉวยคว้าไว้ในขณะเดียวกันความทุกข์ความกังวลความเครียดต่างๆมันก็ไม่ยั่งยืนตามลักษณะดวงดาวด้วยเช่นกันจะดีมากดีน้อยอย่างไรนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วยนะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวตุลกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ